มื้อนี้สิเฮ็ดบาร์บีคิว นี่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  นี่ตกบันไดคันนี้ล่ะ คันนี้ ได้เข้าโรงพยาบาลเลย ขาพลิก เออ ถ่านฮ้อนได้ที่แล้ว เดี๋ยวไก่มาปิ้งกัน
Miguel, tu t'occupes du chien?
นี่ของสิย่าง ไก่
Euh, lequel?
เห็ดข้าวโพด
Euh, le...
C'est Serena?
Non, le dalmatien.
Euh, c'est pas, euh, c'est mon beau-père.
ไส้กรอก
Non, c'est pas lui, c'est son beau-père.
แต่สิ กิน
Tu lui as jamais mis de l'eau ou des croquettes?
กิน กินอยู่ใต้ร่มบักแอปเปิล
Euh, plus euh, le chien à ma sœur.
ไปไปปิ้งไก่
Ah, le chien à ta sœur, tu mets des, de l'eau et des, cro- des croquettes?
ไปปิ้งไก่เลยจ้ะ
Eh bah,
Et je le sors.
ปิ้งไก่ข้าวโพดกับเห็ดก่อน ไก่สุกจั่งสิเอาไส้กรอกมาปิ้งมันแป๊บเดียวสุกไส้กรอก
Comme ça, slash
โอ้ มื้อนี้ท้องฟ้าสดใสดีแบบนั้น
un neuf sept neuf.
ok.
สีฟ้าเลย
Papa, il est né le.
เบิ่งให้เบิ่งเบิ่งแอปเปิลปีนี้ ปีนี้แอปเปิลหมากงามงาม ใหญ่แล้วกินบ่ทัน เพราะโต อั่น กินแต่หมากน้อยน้อยพู้นเดะ ดก แอปเปิลปีนี้ดกหมากงาม พู้นน่ะ แอปเปิลดก เบิ่ง ไปเบิ่งปิ้งไก่ก่อน
T'as entendu ce que ton mari il a dit?
อันนี้พ่อปู่เฮ็ด ให้
Ah, ça y est, maintenant ça les
เฮ็ดดอกไม้ เฮ็ดช้าง เฮ็ดเอง เฮ็ดดอกไม้เหล็ก พ่อปู่เฮ็ดให้ ข้างนี้ก็เป็นดอกไม้ เป็นช้าง ทางเข้าประตูหน้าบ้าน ว่าลูกไผ่มักช้างก็เลยซื้อช้างมาให้ ส่วนบักพริก โอ้ย งามคักเป็นนี่พู้นน่ะ มัน มันถ่ายไกลเพราะว่ามันอยู่ อั่น มันอยู่ อั่น อยู่ อยู่ อยู่ทางเคียงรั้วมันบ่ได้ข้ามรั้วไปทางพู้นนะ สวนงามปีนี้สวนงามงาม บักแตงก็ดก บักพริกเป็นดอกแล้วเดะ จุน่า เห่าเฮ็ดหยัง อีเหยิน เหยินเห่าทำไมเหยิน ซุมนี้ป้าปีเฮ็ดให้เดะนี่ เพิ่นเอา เอาเหล็กมาเฮ็ดให้ สุกแล้ว สุกแล้วครึ่งหนึ่ง โหระพาเด้นี่ อือ เดี๋ยวพาไปเบิ่งดอกไม้ที่ป้าปีเฮ็ดให้ ที่ปู่พ่อปู่เฮ็ดให้ นี่ อันนี้ก็ดอกไม้พ่อปู่เฮ็ดให้ เฮ็ดอย่างงาม มันเป็นเหล็กเด้ เพิ่นเอาเหล็กเฮ็ด อันนี้ก็แม่น หน้าร้อนหน้าหนาวมีตลอดดอกไม้ นี่ก็แม่น มันก็แม่น สกาย สกาย ทำอะไร ฮะ น่ะลูกชายมันขี้ดื้อ คิเด้อ อันนี้สาดแม่นี่ ปูไว้ให้แม่ได้บ่ได้ปูไว้ให้เธอนางเด้ มีหอดหมอนมีหอดสาด นี่ล่ะเป็นของของมันเลยแหละ เนาะสุกเบิดละ ก็มีสลัด นี่นี่อ้าสิไปเอายำขนมจีนมากินก่อน
Tu vas dormir chez Miguel donc euh, samedi soir.
มียำขนมจีนพร้อมมาเด้อจ้าแซ่บๆนำกัน
Yes.
กับเด็กน้อยหลายคนมานี่ลูกหลายมานี่